แม่นางจือโพ่ ได้ยินมาว่าแม่นางจือโพ่มาจากหุบเขาผี จะต้องมีวิชาแพทย์ที่ยอดเยี่ยมแน่นอน ลูกสาวข้าได้ถูกพิษ หากวันนี้ท่านยอมรักษาให้กับนาง เรื่องวันนี้ตระกูลเซียวจะรับหน้าแทนเจ้าเอง แม่นางคิดว่าอย่างไร ก็ไม่ยังไงหรอกนะ เรื่องนี้ข้าสามารถจัดการได้เอง ทำไมต้องให้ท่านต้องช่วยด้วยกันล่ะหึ แต่ละคน ต่างก็คิดเข้าข้างตัวเอง เข้าข้างตัวเองอย่างนั้นเหรอ ก็เห็นอยู่ว่ามีคนหลงตัวเองมากกว่า อดทนไว้จะทำลายภาพพจน์ตัวเองไม่ได้ ร้อนมากอย่างนั้นเหรอ ฮึ แม่นางจือโพ่ช่างปากกล้านะ ดูท่าคงจะมีความมั่นใจมากสินะ อ้าว เจ้ายังไม่ตายเหรอ ดีจริงๆนะ จือโพ่ เจ้าอย่าใจไปนะ ข้าจะต้องให้เจ้าอยู่เหมือนตาย เห็นเจ้าโกรธแค้นข้าขนาดนี้ข้าก็วางใจ พยักหน้า ตามสัญญาเมื่อเรามอบคนให้เจ้าแล้ว เจ้าก็ต้องกลับเขาโม่เฟิง และไม่กลับมาที่นี่อีกตลอดกาล
<laughs> ข้าไม่เหมือนมนุษย์ที่ชอบกลับคำอย่างพวกเจ้าหรอกนะ
เมื่อสบโอกาสก็ลงมือได้เลย อย่าให้เจ้างูทองนั้นพาตัวนางไปได้ อ่ะ พวกเจ้าจะส่งตัวข้าให้กับงูโง่นี่นะเหรอหึ จือโพ่ นี่เป็นเรื่องที่เจ้าได้ก่อไว้ที่เขาโมเฟิง ก็ต้องเป็นเจ้าที่จะต้องรับผิดชอบสิ คุณชาย ข้าว่าเราเปลี่ยนคนเถอะขอรับ หุบเขาผียังมีท่านหมอท่านอื่นที่มีฝีมืออีกเยอะแยะ ไม่ ข้าจะให้นางรักษาให้ข้า คุณชายคงจะไม่ได้ชอบนางหรอกนะ กลิงกลิง ผู้นำตระกูลไป ท่านกล่าวเช่นนี้ก็ไม่ถูกต้อง จะบอกว่าเป็นผู้ก่อเรื่องได้ยังไงกัน คนที่ยั่วโมโหเจ้างูนี่คนแรก ก็คือคุณหนูใหญ่ตระกูลไปต่างหากล่ะ เอ๊ะ เจ้าว่าอะไรนะ ซุบซิบนินทา น่ารังเกียจ อย่ามองหน้าข้าสิ อย่ามอง เจ้าอย่ามาสร้างความสับสนเพื่อปัดความรับผิดชอบหน่อยเลย หุบเขาผีมีจิตเมตตาของผู้เป็นหมอ แต่ทำไมถึงได้มีคนอย่างเจ้าในสำนักขึ้นมาได้ วันนี้ต่อให้ประมุขของเจ้าอยู่ที่นี่เพื่อราษฎรชาวซีหลิง เขาต้องมอบตัวเจ้าให้มันแน่ ท่านนี่เสียงดังหนวกหูซะจริงนะ ท่านกลับไปโวกเวกโวยวายกับหูหยินของท่านเถอะไป อย่ามาโวยวายที่นี่ อีกอย่าง ท่านจะรู้ได้ยังไงว่าท่านประมุขจะส่งตัวข้าไปให้กับมัน <laughs> การช่วยเหลือชีวิตผู้คนนั้นเป็นหน้าที่ของหมอ แน่นอนว่าต้องเสียสละตนเองเพื่อผู้อื่น ท่านก็คิดในทางที่ดีเหลือเกินนะ ข้าน่ะไม่มีทางส่งตัวเองไปอย่างแน่นอน คุณหนูของข้าเป็นประมุขหุบผีจริงๆ ไม่จำเป็นจะต้องเสแสร้งใดๆ ประมุขคนก่อนได้จากไปกระทันหัน คุณหนูก็มัวแต่ทำตามคำสั่งเสียของท่านจึงไม่มีเวลาประกาศเรื่องที่ตนได้รับตำแหน่งออกไปก็เท่านั้นเอง กระซิบ คุณหนู ในหลักฐานล่ะ หลักฐานอะไร ก็ป้ายหยกที่ประมุขคนก่อนมอบให้ท่านยังไงล่ะ ท่านลืมไปแล้วล่ะ รีบหามาเร็วเข้าสิ แกร่ง ไหนล่ะหลักฐานที่บอกว่าเจ้าเป็นประมุขหุบเขานะ่ะ <laughs> เมื่อไม่มีก็อย่าได้ดันทุรังไปเลย คุณหนูท่านคงไม่ได้กินเข้าไปหรอกนะเจ้าคะ แล้วมันกินได้เหรออะไม่ได้เจ้าค่ะ หล่น กริ๊ง ดูซิว่านี่ใช่หรือเปล่า ใครจะไปรู้ว่าเจ้าปลอมมันขึ้นมาหรือเปล่าล่ะ แกว่งไปมา ไหนขอข้าดูหน่อย รับ เอาไปให้เขาเชยชม อะ ป้ายหยกนี้มีพลังวิญญาณหนาแน่นพบเห็นได้ไม่ง่ายนะ เป็นป้ายหยกของประมุขหุบเขาผีจริงๆไม่ใช่ของปลอม เป็นไปไม่ได้ ต่อให้แม่นางจือโพ่เป็นประมุขหุบเขาแต่งูทองต้องการตัวเจ้าไป ไม่ว่าจะฐานะอะไรก็ไม่อาจทำให้ชาวบ้านตาดำๆเดือดร้อนได้ มันก็ต้องการเจ้าของหอจุ๋ยฮวาด้วยไม่ใช่เหรอ ทำไมพวกเจ้าถึงไม่มอบตัวเขามาด้วยล่ะ เจ้าของหอจุ๋ยฮวา คุณชาย ข้าไม่วางใจที่จะมอบชีวิตท่านไว้ในมือของคนบ้าอย่างนางเลยจริงๆขอรับ
เจ้าพวกมนุษย์หุบปากของพวกเจ้าซะ
เอ๊ะ อก ฟิง <laughs> เงยหน้า ไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไรใช่ไหม มันเอาตัวเซียวลู่เฟิงไปแล้ว แล้วแม่นางอีกคนล่ะ ไปกันเถอะ วันนี้ไม่มีเรื่องราวของเราแล้ว หุยเซีย จำไว้นะ ทุกคนที่เจ้าเห็นในวันนี้ หุบเขาผีจะไม่รักษาให้คนพวกนี้สิบแปดชั่วโคตร คุณหนู นางไม่เคารพท่านครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งยังประกาศอีกว่าจะไม่รักษาทุกคนที่อยู่ในนั้น ท่านจะไปจริงๆหรือเจ้าคะ หน้าของข้ามีเพียงหุบเขาผีเท่านั้นที่จะรักษาได้ เจ้าคิดว่าข้าอยากมาพบนางอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ มีคนมาอีกแล้วเหรอ หรือจะไปหาอาจารย์ข้าเพื่อร้องเรียนข้ากันล่ะ เจ้านี่ช่างอวดดีซะเหลือเกินนะ ข้าขอเตือนเจ้า ยอมรักษาให้ข้าแต่โดยดี ไม่อย่างนั้นข้าจะทำให้เจ้าตายทั้งเป็น ส่งสัญญาณให้หยุด อืม คนที่ข้าล่วงเกินก็มีไม่น้อยนะ เจ้ากลับไปเถอะ อีกอย่าง จือโพ่ เจ้าคิดจะทำอะไร เจ้าเปล่าประกาศข่าวลือเกี่ยวกับข้าออกไป ไม่คิดว่าต้องเตรียมหลักฐานไว้สักหน่อยเหรอ ไม่เป็นไร ข้ามีให้เจ้าไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกนะ เอ๊ะ เรื่อง เรื่องนั้น เจ้าอย่าเข้ามานะ อะ ช่วย ช่วยด้วยท่านพ่อ จวนตระกูลเซียว ท่านทั้งสองวางใจ ข้าได้ส่งคนไปที่เกาะไหหนาน เพื่อเจรจากับหมอพิษแล้ว เขารับปากว่าจะรักษาให้เฟยเอ๋อ เช่นนั้นก็ลำบาก ท่านอ๋องช่วยดูแลนางด้วย จือโป้ คนเนรคุณ เห็นคนใกล้ตายแต่กลับไม่ช่วยเหลือ เจ้ามันไม่คู่ควรที่จะเป็นประมุขหุบเขา ไม่คู่ควรที่จะเป็นประมุขหุบเขา ต้องขับไล่นางออกจากหุบเขาไป ขับไล่นางออกจากหุบเขาไป คุณหนูไปนั้นได้ช่วยข้าเพิ่มค่าความโกรธแค้นแล้ว ตัวเองก็ไปหลบซ่อน กลิ้งไปมา เสี่ยวลู่เฟิง เล่นเกมซ่อนหาแล้วเมื่อไหร่ข้าจะสำเร็จภารกิจสักทีล่ะ ไม่คู่ควรเป็นประมุขหุบเขา ขับไล่นางจากหุบเขาไป คุณหนูเกิดเรื่องขึ้นที่ด้านนอกเจ้าค่ะ ไปเย็นหลานได้ปลุกระดมลูกศิษย์ของหุบเขาให้ต่อต้านท่าน แม้แต่ผู้คนที่อยู่ที่ประตูเมือง วันนั้นก็มารวมตัวยุยงกันด้วย พวกศิษย์ทรยศพวกนี้ตอนที่ท่านประมุขคนก่อนอยู่ก็ไม่รักดีอยู่แล้ว คุณหนู พวกเรากลับหุบเขากันเถอะนะเจ้าค่ะ กลับไปเก็บกวาดทำความสะอาดสักหน่อยให้พวกมันยอมศิโรราบพวกเรา กลับไปให้ถูกพวกมันเหยียบตายหรือยังไง จะว่าไป คนที่หุบเขาผีต่างก็ซับซ้อนเข้าใจยากอยู่แล้ว เจ้าคิดว่าไปเย็นหลานแค่คนเดียวจะสามารถทำเรื่องเช่นนี้ได้อย่างนั้นเหรอ หึ แต่ว่าคุณหนูหมายความว่ามีคนอื่นอยู่เบื้องหลังเลยเจ้าคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้แม่นางจือโพ่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าข้าช่วยท่านจัดการปัญหาได้ ท่านพอจะให้เกียรติรักษาข้าได้หรือไม่ ไม่คู่ควรเป็นประมุขหุบเขา ออกไปจากหุบเขา ถ้าข้าบอกว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าล่ะ เจ้าพอที่จะให้เกียรติไปตายไกลๆข้าได้หรือไม่ วันนี้อากาศเหมาะแก่การรักษา พูดเรื่องตายมันออกจะทำลายบรรยากาศไปหน่อยไหม ท่านว่ายังไงท่านประมุข อะ ข้าไม่ได้มาแย่งเจ้ากินสั้นหน่อย ข้าว่ามันเหมาะที่จะฆ่าคนซะมากกว่า ถ้ายังจะมาวุ่นวายกับข้าอีก ข้าได้ฆ่าเจ้าจริงๆแน่ กำแน่น ไม่ว่าเจ้าจะปฏิเสธข้าอีกกี่พันกี่หมื่นครั้ง ข้าก็จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด จึง หนวกหู จะตายซะ พวกเจ้าคิดว่าแหกปากโวยวายแล้วมันมีประโยชน์อย่างนั้นเหรอ ไม่พอใจก็มาสู้กับข้าสิ